สวัสดีค่ะพี่น้องเช้านี้รจนาสิพามาให้อาหารลูกกบเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นลูกกบที่เฮาเพิ่งเอามาลงได้ประมาณสิบมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลงวันจันทร์สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เอ่อ แล้วก็ได้ แยกตัวที่มันมีขนาดใหญ่ออกจากหมู่เนาะค่ะเนาะให้มันเหลือตัวขนาดที่ไล่เลี่ยกันพี่น้อง คันตัวใดใหญ่เฮาก็จับแยกออกไว้มื้อนั้นก็ได้มาแยกออกแล้วก็ไอ้เงาะเนาะค่ะเนาะ ค่ะเช้ามากก็สิมาให้อาหาร การที่เฮาเฮ็ด เฮา เลี้ยงลูกกบจังซี่มันก็สิเกิดปัญหาคือลูกกบเขาสิกินกันเนาะพี่น้อง ลูกกบเขาสิกินกันก็เกิดขึ้นทุกฟาร์มทุกหม่องเนาะค่ะเนาะ อ่าตัวไหนตัวใดใหญ่ก็สิรังแกตัวน้อยเนาะพี่น้อง อ่ามันเป็นวัฏจักรของเขา เฮาก็สิเอาไว้แต่ตัวที่ไล่เลี่ยกันทันตัวใดอ้วนๆเนี่ยก็จับแยกออกพี่น้อง เพราะว่าตัวใหญ่น่ะคือธรรมชาติเขาก็ต้องกินตัวน้อยอยู่แล้ว ตัวเหมาะแต่แม่ นอกจากการคัดแยก กบที่ ตัวใหญ่ออกจากตัวน้อยแล้วไปแยกไว้อีกทีนึงเนาะ เฮาก็ยังสามารถลดการกินกันของลูกกบได้ หลากหลายวิธีนั่นพี่น้องมันกัดกันตาย นางแอแม่อีเนาะ รจนาเอา